ภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
ครับในลำดับนี้นะครับหลวงปู่เปื่อมประสันโตนะครับก็ได้เมตตานะครับแจกฟรีมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคล นะครับพญานกถึกทือรุ่นแรกนะครับที่จัดสร้างในนามของหลวงปู่เปื่อมประสันโตวัดกำแพงนะครับแก่บรรดาลูกศิษย์ นะครับ ที่มาร่วมในพิธีนะครับทุกท่าน
กลับมาพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ของฟรีก็มีในโลกนะครับ พร้อมกับปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ
ที่เราของออกไปได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เข้ามามาช่วยดูเราสักครู่ครับยังยังไม่มีเอาของอะไร นะฮะเดี๋ยวเราสักครู่ครับเดี๋ยวจะจะเรียกครับ
อะไรอ่ะ
เขาเอาของเข้ามาร่วมพิธี
อ๋อของเสก
ครับครับเราสักครู่นะครับ
รูปอย่างเดียวอ่ะอ๋อดึงลงมาดึงลงมา
ครับศรัทธาประชาชนก็ถือว่าพอสมควรนะฮะวันนี้ นะครับ
เอาไปฝันนู้นแหละ
ต้องพิเศษแดง
เอาไปฝันเขา
ถือว่าพิธีวันนี้กระชับนะครับกระชับนะฮะไม่เยินเยอะนะครับ
แต่หลวงปู่บอกว่า
เรียบง่าย
รุ่นนี้ดีมาก
อ่ารุ่นนี้ดีมากรุ่นนี้ไปต่างประเทศเยอะแล้วนะครับ เหลือไม่เท่าไหร่นะยอดเต็มยอดหมดจบครบทุกรายการ นะครับ เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะครับหลวงปู่ก็จะได้ไม่ต้องเอื้อมไกลนะครับเข้ามาใกล้ๆได้ครับผู้ชายเราเข้ามาใกล้ๆได้เลย นะครับวันนี้ถือว่าได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันนะครับ ถือว่ามีความเป็นกันเองนะครับ อืมถือว่าเป็นมงคลนะฮะได้รับน้ำพระพุทธมนต์ด้วย นะครับ
มายังไม่ได้เคาะหัวให้หลวงปู่เคาะหัว ยังไม่ได้เคาะหัวเลย
เดี๋ยวต้องไปกุฏิ แต่ก็ที่กุฏิได้
อ่าเดี๋ยวไปต่อที่กุฏิได้ขอที่กุฏิได้ได้ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อืม
ยังยังไม่ปล่อยกับสองร้อย
เอาละ
แม่งกว่าสามหมื่น
โอ้โหไอ
ไอ้บอยไอ้มอน
ครับ
เอาแม่สามหมื่นมันบอก
สี่หมื่นผมพี่มันปล่อยสี่หมื่น
อืม
หลังมากัน
เรียนเชิญเข้ามาเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญ เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับหลวงปู่จะได้ไม่ต้อง ก้มตัวนะเยอะนะครับ
เยอะเนี่ย เดี๋ยวมันนี่เรียน
ทีมงานห้ามรับนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่ทีมงานลาออกลาออก
ติดทองนะครับ
ศรัทธามาร่วมงาน
ทองเลย
ลาออกชั่วคราว
นี่ค้าขาย ต้องคือมีคาถาอยู่ในกล่องด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยว
มีพระคาถามีใบสอยอยู่นะครับเอาไปใช้ได้นะครับ
คาถากำกับอยู่นะ
ใคร
อืมใช้ได้นะครับ
ใครจะแปลงเป็นเงินได้นะครับสองร้อยเขารับซื้ออยู่สองร้อย
อืม อ้าวเข้าไปใกล้ๆหลวงปู่จะได้ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม หลวงปู่จะได้ไม่ต้องก้ม
หลวงปู่กระซิบว่าใครมีรุ่นนี้แล้วไม่มีจนนะครับ
สามหมื่นสี่หมื่นนู้น
หนูขอรางวัลที่หนึ่งแล้วกัน
ฮะ
ไม่เยอะหรอก
รางวัลที่หนึ่งก็ต้องต่อคิวคิวยาวหน่อยฮะ
เฮ้ยขออาจจะรัดคิวให้หนูก่อนก็ได้
นั่นนั่นนั่น ครับกับนมัสการนะครับขอบพระคุณครับที่วันนี้มา สวด พระปริตอ่าเจริญพระเจริญพระสูตรพระปริตให้นะครับ เข้ามาครับเข้ามาใกล้ๆครับหลวงปู่จะได้ไม่ต้อง ก้ม
เนาะ เอาตากล้องด้วยเหรอ
อ้าวผมก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปครับ
แจ้งนะครับใครอยากปล่อยผมรับซื้อโอนสองร้อยนะครับมีใคร